สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เอ้ย วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ สิงหาสองห้าแปด ลูกค้ามาติดกันขโมย MSX นะครับ สวยเลย จากลำพูนนะครับมาติด เดี๋ยวกดล็อกให้ดูนะครับ กดล็อกสองครั้ง ปึ๊บปึ๊บ รถจะไม่ร้องนะครับ แต่จะมีไฟสีฟ้านี่กระพริบนะครับ มามาครับลำโพงวางตรงนี้นะครับ แค่วางไว้เฉยๆนะครับ อยู่ๆมีคนมาขโมยรถนะครับ สมมุติเราแทงรูกุญแจเนาะ บิดปุ๊บ ร้องสตาร์ทไม่ติด จะหยุดต่อเมื่อกดปลดล็อกนะ ถ้าอยากสั่งสตาร์ทที่รีโมทนะครับ กดสายฟ้าสองครั้ง ติดเลย ลูกค้ามาติดเองนะครับ กันขโมยราคาพันสามนะครับ ร้านมีสามสาขา มีกรุงเทพ สมุทรปราการ แล้วก็เชียงใหม่นะครับ เว็บไซต์นะครับ จี เอ็ม สอง ยู ดอท คอม นะครับ เฟซ เพจ แฟนเพจ เฟซบุ๊ก นะครับ อ่านกันขโมยรถนะครับ ลอง search ดู โอเคครับนะครับ